รายการข้อคิดดีๆนำมาเล่าสวัสดีค่ะ ในวิกฤตมีพระเจ้าเรามีทางรอด ชีวิตของมนุษย์เรานั้นไม่ต่างอะไรกับการเดินทางนะคะ ที่เต็มไปด้วยเส้นทางที่ราบเรียบสลับกับทางขรุขระ บางครั้งก็ต้องเผชิญกับพายุโหมกระหน่ำ หรือวิกฤตการณ์ที่ไม่คาดฝัน ซึ่งมักจะทำให้เราตกอยู่ในความหวาดกลัว ความสับสน และความสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด แต่ในท่ามกลางความมืดมิดและก็วิกฤตเหล่านั้น อาจมีหลายทางเลือก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ซึ่งอาจจะผิดหวังได้ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อมั่นใจในพระเจ้า ในวิกฤตมีพระเจ้าเรามีทางรอดค่ะ วิกฤตการณ์เป็นแบบทดสอบ เมื่อวิกฤตมาเยือนไม่ว่าจะเป็นวิกฤตในสุขภาพ วิกฤตทางการเงิน หรือว่าวิกฤตในความสัมพันธ์ หรือว่าวิกฤตทางจิตใจก็ตาม มักจะเข้าโจมตีจุดที่เปราะบางที่สุดในชีวิตของเรา ทำให้เราตั้งคำถามถึงความหมายของชีวิต ความมั่นคงหรือแม้แต่ความเชื่อที่เรายึดถืออยู่ เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจมดิ่งลงไปในห้วงลึกที่สุดของมหาสมุทร ที่มองไม่เห็นก้นบึ้ง และคำถามที่ตามมาก็คือฉันจะรอดได้อย่างไร ฉันจะหาทางออกเจอไหม ในสถานการณ์เช่นนี้มนุษย์มักจะพยายามหาทางออกด้วยกำลังของตนเอง พึ่งพาสติปัญญาประสบการณ์หรือว่าทรัพยากรที่มีอยู่ แต่บ่อยครั้งเราก็พบว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เพียงพอที่จะพาเราผ่านพ้นวิกฤตไปได้โดยลำพัง พระเจ้าผู้จัดเตรียมทางรอด ท่ามกลางความอับจนหนทางนี้เอง ความเชื่อในพระเจ้านั้นสำคัญค่ะ เพราะพระองค์คือผู้ที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ทรงเป็นผู้ที่ทรงฤทธิ์อำนาจสูงสุด และทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข พระคัมภีร์เต็มไปด้วยคำสัญญาและเรื่องราวที่ยืนยันว่า พระองค์ทรงเป็นทางรอดในยามวิกฤต พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อหนึ่ง เมื่อทุกสิ่งรอบตัวเราเหมือนพังทลายลง พระเจ้าทรงเป็นที่พึ่งพิงอันมั่นคง ที่ที่เราสามารถพักพิงได้อย่างปลอดภัย พระองค์ทรงนำทางในความมืดมิด แม้ข้าพระองค์จะเดินไปในหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อสี่ แม้ในสถานการณ์ที่มืดมนที่สุด เราก็รู้ว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้าง ทรงเป็นผู้นำทางและปลอบประโลมใจ พระองค์ทรงจัดเตรียมทางออก ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านนอกเหนือจากที่มนุษย์ทนได้ และเมื่อท่านถูกทดลอง พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมทางออกไว้ให้ด้วย เพื่อท่านจะสามารถทนได้ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสาม พระองค์ไม่เคยอนุญาตให้เราต้องแบกรับอะไรที่เกินกำลัง และในทุกๆวิกฤต พระองค์ทรงมีแผนการและทางออกเสมอ ในยามวิกฤตสิ่งแรกที่เราควรทำคือ หยุดการดิ้นรนด้วยตัวเอง และหันกลับมาหาพระเจ้าด้วยใจที่ถ่อมลง ยอมรับว่าเราต้องการพระองค์ และมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานอย่างไม่หยุดยั้ง การอธิษฐานคือการสื่อสารกับพระเจ้า การระบายความรู้สึก ความกลัว และความต้องการของเราให้พระองค์ฟัง การทูลขอสติปัญญาและกำลังจากพระองค์ ยึดมั่นในพระวจนะของพระองค์ พระคัมภีร์คือแผนที่นำทาง และเป็นแหล่งแห่งพระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์อำนาจ ในยามวิกฤต จงใคร่ครวญทบทวนพระวจนะของพระองค์ และให้คำสัญญาเหล่านั้นเป็นหลักประกันในใจ วางใจในพระองค์อย่างสิ้นเชิง แม้เราจะมองไม่เห็นทางออกหรือไม่เข้าใจในแผนการของพระองค์ จงเลือกที่จะวางใจในพระปัญญาและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ มองหาการจัดเตรียมของพระองค์ บางครั้งทางออกของพระเจ้าอาจมาในรูปแบบที่เราคาดคิดไม่ถึง เช่น การได้พบกับผู้คนที่เข้ามาช่วยเหลือ คำแนะนำที่ไม่คาดฝัน หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในความคิดและทัศนคติของเราเอง วิกฤตคือโอกาสที่จะได้เห็นพระองค์ทำงาน สุดท้ายแล้ววิกฤตไม่ใช่เพียงแค่แบบทดสอบ แต่เป็นโอกาสอันล้ำค่าที่เราจะได้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา อย่างชัดเจนที่สุด มันคือโอกาสที่เราได้สัมผัสกับความสัตย์ซื่อ ความรัก และฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในแบบที่เราอาจไม่เคยได้สัมผัสในยามปกติ เมื่อเราก้าวข้ามผ่านวิกฤตไปได้ด้วยพระคุณของพระองค์ เราจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งขึ้น และเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ จงเกิดผลให้สมกับการกลับใจใหม่ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า กล่าวว่า เราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนง คนที่ตีสนิทอยู่กับเรา และเราตีสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ดีวันต่อวัน day by day กับพระเจ้า เพื่อการเกิดผลมาก ช่อง SSK Channel ดังนั้นในยามที่พายุชีวิตโหมกระหน่ำ ขอให้เราจดจำไว้เสมอว่า ในวิกฤตมีพระเจ้าเรามีทางรอด พระองค์ทรงเป็นความหวังในความมืดมิด ทรงเป็นผู้นำทางในยามหลงทาง พระองค์ทรงเป็นผู้จัดเตรียมทางออกเสมอ สำหรับผู้ที่วางใจในพระองค์ค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดต้องการพูดคุยกับเราเม้นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และถ้าเนื้อหาดีๆช่วยกดแชร์ออกไปให้คนอื่นได้ฟังด้วย และถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็โปรด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไป สำหรับคลิปนี้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ